สวัสดีครับวันนี้จะพามาดู ต้นไม้ที่เลี้ยงไว้ครับ เตรียมนำไปปลูกครับนี่ต้นทุเรียน แล้วต้นมังคุดตัวนี้ครับนี่ ออกยอดสวยมากเลยครับ ผมเลี้ยงไว้ในถุงดำครับ การที่มันออกยอดสวยอย่างนี้นะครับ เนื่องจากการที่ผมเอาไข่ครับ ไข่เน่าครับ หรือไข่ร้างรังบ้านเรานะครับ นี่ครับ เอามาใส่ครับนี่ มาเคาะใส่ในโคลนมันครับ หลังจากที่ ใส่ไปได้ 2-3 วันก็แทงยอดออกมาเลยครับนี่ สวยมากเลยครับ ก็เป็นฮอร์โมนไข่แบบไม่ต้องปรุงเลยครับ ใช้ไข่เน่าครับ สวยมากเลย ยอดดูสมบูรณ์สวยครับ แต่ก่อนนี้มันนิ่งๆครับไม่มียอดมีอะไรเลยครับ ประมาณ2 เดือนครับ เลยเอาไข่มาเคาะใส่ ไข่เน่าครับเนี่ย ไข่เน่าไข่ที่ไม่ฟักแล้วครับหรือไข่ที่เสียก็ได้ครับไข่เน่า ยังเปียกๆชุ่มๆอยู่เลยครับยังไม่แห้งนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูครับ ครับสวัสดีครับ